เอาอะไรมาให้ครับ อ้าวไหนแกะล่ะ ไม่มีแล้วเนี่ย แกะหายไปไหน เอาไปหามา <laughs> เอาไปหามานะ เอาแกะใส่มานะ เจอเปล่า เจอแกะเปล่า ไหนอะ หา <laughs> ไหนแกะ เอาแกะเขาไปอยู่ไหน เอาเจอแล้วเหรอ ใช่เปล่า ใช่ตัวนี้ป่ะ ใช่ไหม มันชื่ออะไร อ่ะให้ เอาไปเลี้ยง ขอบคุณครับก่อน <laughs> ยิ้มหวาน ยิ้มหวานเร็ว หึ แกะ ก็ไม่มีอ่ะ มาดูตรงนี้ก็ไม่เห็นนะดิ ไหนขอดูแกะหน่อย ใช่แกะเปล่า อันนี้แกะเปล่า แกะร้องไง ใช่แกะไหม ดูดิ อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกะจะหล่น เอาไปเล่น